Rich Nail สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเคสวันนี้กันนะคะ เคสนี้ลูกค้าปกติลูกค้าตัดเองแคะกันเองนะคะ อันนี้ครั้งแรกเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ได้
ได้ไหม
ได้ได้
อ่าของพี่หายอ๋อเจอแล้ว อันนี้หายไปอันนึงนะใช่ไหม มันจะมีสีทองกับสีเงินหายไปหนึ่งอันนะ
อืมไม่รู้ว่าอยู่ที่มิมหรืออยู่ที่บี
แบบนี้อันหนึ่ง
อ่าฮะ
ตัดเล็บนะคะ อันนี้หัวโยก
อะไรโยกคะ
ไอ้ กรรไกร
อ่ะ ปกติมันเป็นไหม
ไม่ แสดงว่าร่วงหรือเปล่า
มีใครเอาไปใช้
ไอ้มิมใช้ pusher ของใครอยู่
มันใช้อุปกรณ์ของพี่
อ่ะอย่าบอกนะเอาเอา pusher คมไปใช้อะ
อืม อ่านะ
ลูกค้าตัดมา
อือฮึ
หนังมัน
ลูกค้าไม่เจ็บ
หนังมันเลยบางนิดนึง ชัดไหม
ชัดค่ะ
เจ็บไหมคะลูกค้า โอเค พอทนได้เนาะ ได้เลย ได้แรงอกอย่างนี้เหรอ
ได้แรงนะช่างยิ่งนัดค่ะ
<laughs>
หนังเหรอ
หนัง หนังล้วนๆเลย กดอย่างนี้เป็นไงบ้างคะ โล่งไหม ยังเจ็บยังคันอยู่ไหม ข้างในโล่งแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแหละเยอะ
ไม่ใช่อะไรไม่เป็นอะไรอะพี่มางัดของหนูทำไมอะ
เออ นั่นเลย ไปอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
อืม
ตอนไม่ ตอน ตอนแรกไม่เจ็บค่ะ
อืม
พอพี่งัดปุ๊บเจ็บเลย
แต่อีกฝั่งหนึ่งน่าจะมันกว่า
ใช่ เรียบร้อย โรงเรียนจีน ให้หาคนมาทาสี
อืม
จะได้เข้าห้องขนตาต่อ เนี่ยมันโยกเห็นไหมนะเห็นไหม รู้เลยมันร่วง ถ้าไม่ร่วงก็ช่าง
กล่องไม่ร่วงค่ะ
ช่างน่าจะ ฆาตกรรมไม่ดีมาเนี่ยเห็นไหม อันนี้ต้องปรับทรงใหม่นะคะ เพราะว่าลูกค้าตัดมาเองแบบลึกแล้วอะ แล้วก็อย่าตัดเองอีกนะ อันนี้เดี๋ยวปรับทรงให้ใหม่นะคะ พยายามอย่าตัดเองอีก เพราะว่าข้างเล็บก็ออกได้แต่อย่าออกเยอะ ลายนี้ อ่ะ รู้สึกว่าคุยกับพี่ในเพจแล้ว
อือฮึ
ราคาก็อยู่ในเพจนั่นแหละ อืม
มัน
ได้ไหม อันเนี้ย
นิ้วละห้าสิบใช่ไหมเขาบอก
อ่า ถ้า ถ้าทำเป็นนิ้วอะ คิดนิ้วละห้าสิบ
จะทำทุกนิ้วเลย
แต่ถ้าทำทุกนิ้วรู้สึกว่าพี่ พี่ลงรายละเอียดไปใน ใน ในแชทแล้ว ให้ ให้พี่เขาเปิด
พี่ลืม
ให้พี่เขาเปิดแชทดู
พี่ลืม
พี่ลืม เออ เพิ่ง พี่ลืม ดู ดูรายละเอียดในแชทได้เลย พี่ลืม เพราะวันหนึ่งลูกค้าทักแชทมาเยอะมาก มันเปิดไม่ได้ไง นอกจากลูกค้าทักมาใหม่ เจ็บไหมคะ
นั่นคือ
เล็บมา
อ่า
อืม เล็บ ตรงนี้ไม่มีแล้ว
ถึงเขาก็เก่งเหมือนกันนะ
เพราะตรงนี้ออกหมดแล้ว
อืม
ถ้าไม่ตัดออกมันน่าจะทิ่มเข้าไปในนี้ลึกๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ก่อน
ใช่ บังหมดเลยอ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นรอยเล็บจิก
อ่าฮะ
โอเคไม่มีแล้ว ถ้ามีมันจะรู้สึกแบบ ติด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  กดอย่างนี้เป็นไงบ้างยังมีอยู่ไหมถ้ามีบอกนะ โล่งไหม
ลงแล้ว
โล่งไหม ยังยังแน่นอยู่ไหม
ไม่อะ
อยากเอาเล็บตรงนี้ออกอีกนิดนึงจะได้เลี้ยงทรงใหม่ไปเลย ขอเอาเล็บตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ เลือดนะตัวเอง ไม่กลัวเหรอ
พาน้องไป ไปเดี๋ยวยายทาสีก็เสร็จแล้วนี่
ดู
<coughs>
ก่อนดูก่อนอยากดู
ก็ตัวแสบมันนะ ผู้หญิงผู้หญิงตัวตัวแสบ
อืม
เขาว่า
ผู้หญิงแสบเหรอ
อ่า
มีหน้าล่ะผู้ชายบอกว่าอย่าดื้อนะ
พี่บอกว่าพี่บอกคุณครูแล้วแจ้งคุณครูแล้วจะสลับให้ไปพร้อมกัน
โอเคไม่มีละ เดี๋ยว หนิงขัดส้นเท้าหนิงหนิงอย่าเพิ่งเอาไอ้นี่ออกนะ สำลีขัดไปก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยให้ช่างเอาออกเอง โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราขัดส้นเท้าแล้วค่อยทาสีเจลนะ